ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family สีทับไทยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเจ้าพลายงามกันนะคะ วันนี้นะคะ โอ้แทงดินสะเละเลย
แทงดินพรุนเลย ทำไมวันนี้เนี่ย
วันนี้แทงดินเละเลย เจ้าพลายงามนะคะ
รับเฉยเลย วันนี้ไม่ออก
วันนี้ไม่ไม่ออกนะคะ น้ำมันไม่ออกนะคะ อ๋อ วันนี้คุณพ่อทำความสะอาดรอบข้างหมดแล้วนะคะ
ครับยุงเยอะครับ
เตียนมากเลยนะคะนี่
ยุงเยอะก็เลย
อ่า แล้วตอนที่คุณพ่อตัดนี่ มีทำอะไรใส่ไหม
ไม่นะครับ เดี๋ยวอ้อยกินก่อน
เออ แสดงว่า
ครับสวัสดีครับ
พลายงามเก่งนะคะนี่
ถึงแล้ว
เพราะว่าตัดแถวนี้เตียนหมดเลยนะคะนี่ เตียนหมดเลยนะคะ
ยุงมันเยอะครับ ต้องทำความสะอาด หญ้าเยอะเหลือจังเลย
ยืนเตะท่าแล้วนะคะ เก๊กหล่อๆอีกแล้ว ดูสายตายังเป็นมิตรอยู่นะคะ อ้าว อิ่มแล้วนะคะ พลายงามอิ่มแล้ว เดี๋ยวขอปิดสายยางก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีอ้อยเหรอคะ
สับรถใหม่ๆเลย
โอ้
เพิ่งมาครับ
สับปะรดก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ครับผม
ชื่อคุณสมจิตนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ ส่งคะแนนมานะคะ ก็ รับตะขอไปสองชิ้นนะคะ แล้วก็ เหลืออยู่ ห้าพัน คะแนนนะคะ ก็ช่วยอาหารช้างนะคะ ค่ะเราก็ได้ซื้อสับปะรดนะคะ ให้กับ น้องช้างนะคะ ที่บ้านช้าง SRITHAPTHAI นะคะ ได้
ครับผม
ทานกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ
ไป
ไปชมสับปะรดกองโตกันนะคะ
ไปดูหน่อยไป
อ่า
สามกอง
เดี๋ยว
ใหญ่ๆ
ค่ะ นี่นะคะ สับปะรดกองโตนะคะ ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะนี่ สามกองนะคะ อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ อยู่ข้างหน้าซุ้มด้วยนะคะ ก็เก็บไว้ในโรง ด้วยนะคะ นู่นนะคะ อีกกองหนึ่งนะคะ อยู่ตรงที่อาบน้ำนะคะ นี่นะคะนี่ พ่อใหญ่นะคะ กินสับปะรดอร่อยใหญ่เลยนะคะเนอะ ยืนแบบสบายใจเลยนะคะพ่อใหญ่ เดี๋ยวไปชมพ่อใหญ่กันนู่น จัดเต็มที่เลยนะคะพ่อใหญ่ อ่าพอได้กินสับปะรดก็จะอ้วนเร็วนะคะ สับปะรด อืมพ่อใหญ่ เข้ามุ้งแล้วนะคะ เข้ามุ้งนอนแล้วพ่อใหญ่ อ่าเดี๋ยวไปชมพลายงามกันต่อนะคะ มีอ้อยหวานๆด้วย
มาลูกมา
พลายงามเขาชอบอ้อยนะคะพลายงาม
มาลูก มาลูกมา
แต่ว่าขมับยังบวมๆอยู่นะคะ
บวมไหม
ขมับยังบวมๆอยู่นะคะน่าจะยังไม่หายนะคะ อ่าวันนี้อาจจะยังไม่ออกนะคะเพราะว่าวันนี้เหมือนอากาศเย็นๆนะคะ กลางคืนนี่ฟ้าร้องนะคะเหมือนฝนจะตก
อันนี้เจ้าภาพอยู่ศรีสะเกษโทรมา บอกว่าช้างเป็นไงบ้างโอ้ยช้างมันตกมัน
อ่าสรุปแล้วได้เชือกไหนไปแทน
พ่อใหญ่ครับ
เออเจ้าภาพดีใจเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งดีใจเลยบอกว่า เจ้าภาพถามว่า ไม่รู้ช้างมีเสน่ห์อะไรนะเขาว่างี้ ไปบอกว่าจะเอาช้างมาช้างชื่อพ่อใหญ่ บอกว่าจะขอมาดูกันหมดบ้านเลยเพราะว่าดูคลิปกันทั้งบ้าน
ค่ะ
ครับที่ศรีสะเกษงานแต่งนะครับ
เชือกเดียวเหรอคะ
สองเชือกครับ
กับเชือกไหนด้วย
แต่ก่อนเป็นงานของพ่อใหญ่นั่นแหละ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI กับพลายงามทั้งสอง
อ๋อค่ะ
ทีนี้พ่อใหญ่ก็ ยังไม่เต็มร้อยก็เลยขอให้เอาพลายงามไปกับสิริมงคล พอทีนี้ พลายงามมาตกมันก็ได้พ่อใหญ่ไปอีก ใครทำอะไร
ควานเอนะคะควานเอ มาเอาต้นหญ้านะคะที่ตัดกองไว้นะคะ สรุปก็เลยได้พลายงามไม่ได้พลายงาม ได้พ่อใหญ่กับสิริมงคล
ฮะ ครับผม
อ่า ค่ะก็แทนกันไปเรื่อยๆนะคะ
เอ๊ะ ห้อยห้อยจริงห้อยมัดด้วย ของเสียอีรี่อะไรเนาะ ใครรู้จักพ่อใหญ่
ยืนให้ลูกๆถ่ายรูปเลยนะคะพ่อใหญ่
โอ้ยปล่อยไว้เลยแล้วพ่อใหญ่
<laughs>
ใครอยากถ่ายก็ถ่ายเลย เริ่มมนุษย์เอ้ย
ดูพลายงามนิ่งมากนะคะ อ่ากวาดเลยกวาดเลยนะคะ อ่าขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะพลายงามนะ
อย่าเพิ่งยออย่าเพิ่งยอ ผมว่าได้ของกินแล้วผมไม่สนครับพ่อกวาดเลย
ก็หวังให้เขาเป็นเช่นนี้นะคะ อ่ายืนกินแบบชิวๆเลยนะคะพลายงามนะคะ
ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะลูกหายเด้อ หายงอแงเด้อ ครับผม ภารกิจวันนี้นะครับ พลายงามก็ สมัครบวมๆนะครับแต่ก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่เท่าเมื่อวานนะฮะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ